สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์แมว9ชีวิตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยนะครับนะเมื่อคืนนะครับพอได้ค่ากาแฟนะครับนะได้ตัวเต็ง5ดาวผมไปนะครับส่วนบอลสดก็พลาดท่าไปครับไม่เป็นไรครับแต่ก็พอบวกได้ค่ากาแฟอยู่นะครับตอนนี้ครับในกลุ่มนะมีทีเด็ดให้ทุกวันนะครับนำบอลสดเล่นกันทุกคู่นะการันตีความแม่น 1,000,000% นะครับเน้นถอนไม่เน้นฝากนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับตอนนี้นะเข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะเป็นโปรโมชั่นปีใหม่นะที่ผมอยากจะให้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง LINE แอดไว้ด้านล่างนะเป็น @cat8899 นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ cat8899 ครับเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมนะครับคู่ที่ผมหยิบยกมานะครับเป็นบอลทีมชาติกันบ้างนะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งอาเซียนนะครับระหว่างทีมชาติไทยนะครับพบกับกัมพูชานะครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันก็เหมือนเดิมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกดติดตามไว้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์กันครับวันนี้ทีมชาติไทยครับเตะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมชาติกัมพูชานะครับ วันนี้ครับเป็นบอลซูซูกิครับนะเป็นบอลอาเซียนนะครับนะนัดที่4นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสถิติแต่ละทีมครับเป็นอย่างไรบ้างครับไล่จากทีมไทยนะผลงาน5นัดหลังสุดนะครับก็สามารถเก็บชัยได้3นัดนะครับแพ้1นัดเสมอ1นัดนะครับนัดล่าสุดนะเป็นบอลอาเซียนก็บุกไปเสมออินโดมาครับ 1-1 ส่วนผลงานนะครับของฝั่งกัมพูชานะทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัย2นัดนะแพ้3นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เป็นบอลอาเซียนครับเปิดบ้านเอาชนะบรูไนไม่ได้ 5-1 นะครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนนะครับทีมชาติไทยนะอยู่อันดับที่1นะแข่งกัน3ชนะ2เสมอ1นะครับมี7คะแนนนะครับส่วนกัมพูชานะครับนะอยู่อันดับที่3นะครับแข่ง3ชนะ2แพ้1มี6คะแนนนะครับส่วนสถิติที่เคยพบกันนะคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ ทัศนะก่อนเกมวันนี้นะครับทางด้านทีมชาติไทยนะต้องบอกว่าพวกเขานะทำงานได้ดีนะครับนะ3นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะในบอลถ้วยนี้นะครับดูว่าทางเรานะได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมและเสียงเชียร์อีกนะครับดูว่าเป็นต่อหลายๆมุมนะครับในทุกด้านนะครับ ส่วนทางด้านของผลงานของกัมพูชานะต้องบอกว่าปีนี้นะทำได้ดีนะขึ้นมาอยู่ที่อันดับ3นะครับในการแข่ง3นัดนี่แพ้แค่นัดเดียวนะไม่ธรรมดาครับตอนนี้ครับนะคะแนนไทยก็อยู่อันดับที่1นะครับแต่เป็นนัดที่4นะนัดนี้ครับแข่งกัน5นัดนะครับนะถ้วยนี้นะก็จะเอา2ทีมที่ดีที่สุดนะครับเข้ารอบไปนะครับก็รออย่างแชมป์ กลุ่มของสายล่างกับรองแชมป์กลุ่มนะครับตอนนี้แชมป์กลุ่มของสาย B ก็เป็นเวียดนามนะอยู่อันดับที่1ครับ ส่วนที่2เป็นสิงคโปร์นะครับนะคะแนนเท่ากันก็ยังไม่เคยแพ้ใครมาเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมดูว่าวันนี้ครับราคาเปิดมาแปลกๆนะครับนะให้ไทยมาต่อที่2.5 ควบ3เลยนะต่อสูงมากนะครับ ผมรู้ว่านะไทยอาจจะชนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะไม่ถึงนะเพราะปีนี้ต้องบอกว่าทางทีมชาติกัมพูชานะเล่นได้ดีนะครับนะผมดูแล้วนะวันนี้ขอเลือกลองไปทางด้านกัมพูชาดีกว่านะครับนะวันนี้ผมขอมองไปที่กัมพูชาครับลองที่2 ลูกครึ่งควบ3ครับฟันธงวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ